สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการถอดและใส่บันไดสำหรับเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยน ถามว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนบันได หนึ่ง คือน้ำหนักของรถจะได้เบาขึ้น สอง ประสิทธิภาพการทำงานมันจะลื่นมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้ประแจเบอร์ สิบห้า ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือตัวนี้ ให้ใช้ประแจเบอร์ สิบห้า ในการไขออก ขั้นตอนของการไขออกก็คือใส่ประแจเข้าไป หมุนตามเข็มนาฬิกาเสมอนะครับ เมื่อหลวมแล้วเราใช้มือค่อยๆหมุนคลายออกมาได้ เพียงเท่านี้บันไดก็หลุดออกมาแล้ว สำหรับทางด้านขวาให้หมุนในทิศทางเดียวกันนะครับผม สำหรับขั้นตอนการใส่บันไดนะครับ บันไดใหม่ ให้ทาจระบีบางๆที่รอบเกลียวนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันสนิมขั้นตอนหนึ่งหรือในอนาคตอยากจะถอดออกมาทำความสะอาดมันจะได้ถอดได้ง่ายนะครับ บันไดชนิดนี้จะไม่มีบล็อกให้สำหรับใช้ประแจไข เราต้องใช้ประแจ L ครับ ในการไขเข้า วิธีการไขเข้าคือไขทวนเข็มนาฬิกาหรือไขไปหน้ารถเสมอ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งบันไดทางซ้ายและด้านขวา เวลาไขเข้าให้ไขไปทางหน้ารถหรือทวนเข็มนาฬิกา หมุนล็อกให้แน่นครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นวิธีการใส่บันไดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนบันไดนะครับ เพื่อนๆลองซื้อและนำกลับไปทำดูที่บ้านได้เองง่ายๆเลยนะครับผม